กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับพี่กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ EP ที่ 67 นะครับพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0969026829 นะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 เลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆังน่าจะเป็นพิมพ์ สังคติหรือว่าเกศบัวตูมผมไม่แน่ใจนะพี่นะ สังคติหรือเกศบัวตูมผมไม่แน่ใจนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ พระสมเด็จเก่าๆเลยนะพี่นะ สมเด็จเก่าๆดูเนื้อนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ นี่นะครับ ซุ้มหนาๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ หนึกแน่นนะครับ เนื้อหนึกแน่นนะครับ นุ่มนะครับ นี่นะครับหนึกแน่นนะครับ เนื้อหนึกแน่นนะครับ สบายตานะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ พี่สวยงามนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ พระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ID Line 0967240203 นะครับ นี่นะครับ พี่ๆ FC ท่านไหนนะครับ ชอบพระสมเด็จนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ ต่อมารายการที่ 2นะครับ พี่เป็นพระคล้ายๆ พระอุปคุตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พระอุปคุตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ฝังพลอยสีแดงแบบนี้นะครับ ฝังพลอยสีแดงแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ พี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่นะเป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทองนะ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนี่ครับ ฝังพลอยนะครับ เป็นพระคล้ายๆ พระอุปคุตฝังพลอยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พี่หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ พี่หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยครับ พี่นี่นะครับ นี่นะครับคราบลมดำประหลอดประหลอดขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ พี่ๆนี่นะครับ ด้านข้างนะครับ สวยงามนะครับ พี่นี่นะครับ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ พี่ดูนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตัวตัดนะครับ สวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ พี่ๆนะครับ พี่ๆ FC ท่านไหนนะครับ ที่สนใจหลวงปู่ทวดนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0969026829 นะครับ พี่ๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ นี่ครับ สวยแบบนี้เลยนะ พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับพี่นะครับ รมดำเดิมๆสวยงามเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รอยปั๊มนะครับ สวยงามเลยนะครับ พี่นี่นะครับ นะครับ ต่อมารายการที่4นะครับ พี่รายการที่4นะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะครับ พี่เก่าๆเลยครับกระไหลทองนะครับ เหรียญพระอาจารย์ขันนะครับ วัดนกกระจาบนะครับ พี่นี่นะครับ พระอาจารย์ขันนะครับ ขออภัยนะครับ พระอาจารย์ขันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ พระอาจารย์ขันนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะวัดนกกระจาบนะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับ นี่มียันแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ มีเหมือนลงกุนะพี่นะ เหมือนลงกุนะ แบบนี้นะ หรือไม่แน่ใจอาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่วัด พิมพ์ใหญ่วัดไอ้นี้นะพี่นะวัดบางขุนพรหมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะ แต่ว่ามันพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระลงกุนะพี่นะ แบบนี้นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่ นี่พี่ดูเนื้อนี่พี่ นี่พระสมเด็จดูนี่ เก่าจะ เปิดเลยนะผิวเปิดเลยนะพี่ แต่ดูง่ายนะพี่นะมีเม็ดมวลสารนะพี่เนี่ย เม็ดมวลสารมีเหมือนไข่ขึ้นเป็นธรรมชาติเลยนะ นี่ครับ มีไข่ขึ้นเป็นธรรมชาตินะพี่ นี่ครับ นี่ มีคราบไข่เหมือนเป็นคราบกุนะพี่นะด้านหลังแบบนี้เลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะพี่นะแบบนี้นะสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ แบบนี้เลยครับพี่ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ แบบนี้นะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ นะครับ หลวงปู่ทวดเก่าๆเลยนะครับ พี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดเก่าๆเลยนะครับ พี่นี่นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเนื้อเก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ พี่ นี่นะครับ สวยงามนะครับ พี่เก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ พี่ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0969026829 นะครับพี่ นะครับต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับแบบนี้เลยครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินแบบนี้เลยครับ เก่าๆเลยนะครับพี่หลวงพ่อเงินเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับพี่เก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับพี่ๆ FC ท่านไหนนะครับที่มองหาหลวงพ่อเงินไว้ใช้นะครับ องค์นี้เลยนะครับพี่แนะนำเลยนะครับสนใจนะครับติดต่อ ID Line เข้ามาได้เลยนะครับพี่ นี่นะครับสวยงามนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับ นะครับ นี่นะครับสวยนะครับ ต่อมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ปั๊มซ้ำใหญ่นะครับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำใหญ่นะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำใหญ่นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นี่นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำใหญ่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับปั๊มซ้ำนะครับนี่นะครับด้านข้างนะครับมีรอยตะไบนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเนื้อนะครับ ต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป็นเหรียญเต่านะครับหลวงปู่หลิวนะครับมีโค้ดนะครับพี่นี่นะครับ ต่อโค้ดนะครับเดิมๆบ้านๆเลยนะครับพี่นี่นะครับ นี่นะครับดูเส้นรัศมีนะครับที่ปั๊มแล้วจะเกิดแบบแรงกระจายนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่เกิดแรงกระจายของ เหรียญปั๊มนะครับจะเกิดเหรียญกระจายเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นี่นะครับนี่ เป็นเส้นเสี้ยนแบบ วิ่งออกไปเลยนะพี่นะ เวลาเราตะแคงเหรียญนะพี่นะ นะครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่นี่นะครับ เป็นเหรียญเต่านะครับ เหรียญเต่านะครับ เป็นรุ่นอะไรเนี่ยรุ่นปลดหนี้นะพี่นะรุ่นปลดหนี้นะครับ รุ่นปลดหนี้เนื้อทองแดงนะครับเก่าๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับ เป็นเหรียญ พระพุทธโสธรนะครับพี่พระพุทธโสธรนะครับเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ปี 2460 นะครับพี่ ปี 2460 นะครับแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญเก่าๆก้นกระป๋องเลยนะครับแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เก็บไว้จนเหรียญแดงเลยแบบนี้เลยนะครับแดงเป็นธรรมชาตินะครับดูนะครับแดงๆ มีผิว ฟ้าๆคลุมเนี่ยพี่นะเป็นผิวแบบเหมือนขี้ตะไคร่เป็นแบบ สนิมนะแบบคล้ายๆเหรียญเก่าเป็นสนิมนะ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ด้านหลังมียันอย่างนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจเหรียญเก่าๆนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ นะครับ แบบนี้เลยครับพี่นี่นะครับ นี่นะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ สวยงามมากเลยครับ เดิมๆเลยครับ พี่องค์นี้นะครับ สวยงามมากเลยครับ เดิมๆเลยครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0967240203 นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0969026829 นะครับ ต่อมานะครับเป็นพระเนื้อผงยานะครับ เนื้อผงยานะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ พี่นะครับ เป็นเนื้อผงยาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ พี่แบบนี้เลยนะครับ พี่นี่ครับ มีคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลยครับ พี่ๆนี่นะครับ ด้านหลังมียันหลวงปู่บุญนะครับ แบบนี้เลยครับ พี่นี่นะครับ สวยงามนะครับ พี่นี่นะครับ องค์ยาวนะครับ องค์ยาวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ พี่ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระปั๊มหลวงพ่อลุ่งนะครับ หลวงพ่อลุ่งนะครับ หลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่นะครับพระปั๊มหลวงพ่อลุ่งแบบนี้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ เจ้าของบอกว่าหลวงพ่อลุ่งนะครับ เป็นพระที่เนี่ยหลวงพ่อลุ่งจะมีเขาแบบนี้นะครับ พี่มีเขานะเขาเรียกว่าหลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะพี่นะ สายเหนียวเลยนะพี่นะสายเหนียวเลยนะครับ นะครับ หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กสายเหนียวนะครับ เป็นพระปั๊มนะครับ พี่นี่นะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระปั๊มนะครับพระปั๊มนะครับ หลวงปู่เขียวนะพี่นะหลวงปู่เขียวแบบนี้เลยครับ พี่หลวงปู่เขียวนะครับ น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งนะต่อโค้ดแบบหนึ่งแบบตรงนี้นะพี่นะ นี่นะพี่ สวยงามเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เดิมๆบ้านๆเลยนะพี่นะเดิมๆบ้านๆนะครับ เขียนว่าหลวงปู่เขียวนะพี่นะพี่ๆท่านไหนนะมีมุมมีทางนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่เขียวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ นี่ครับ ด้านก้นนะครับ มีรอยมีอุดกิ่งนะครับ มีรอยปาดก้นนะครับ แบบนี้นะครับ หลวงปู่เขียวนะครับ พี่ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระสมเด็จ หลวงปู่เผือกนะครับ ขุดสะใหญ่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่ นี่นะครับ เป็นพระหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะนะครับ เนื้อหามวลสารนี่เก่าๆแน่น ๆ อย่างนี้เลยนะครับ พี่เก่าๆแน่น ๆ อย่างนี้เลยนะครับ พี่ๆครับ นี่นะครับ สนใจนะครับแอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ 0967240203 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 969026829นะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญคล้ายๆเหรียญอาร์มนะครับพี่ คมๆสวยๆเลยนะครับ เป็นเหรียญนั่งบัวนะครับ สิริอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ สิริ แบบนี้เลยนะครับ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่นี่เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่เหรียญเก่าๆมีเปลวไฟด้านข้างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเหรียญนั่งบัวนะเป็นเหรียญเก่านะพี่นะ เป็นเหรียญจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พี่เป็นเหรียญจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่2482นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เหรียญเชียงใหม่นะครับ พระอัดอะไรเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ พี่แบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนชอบนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระคำข้าวหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ เป็นพระคำข้าวหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ปั๊มติดชัดเลยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับพี่ ต่อมานะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอาปาเช่นะครับ พี่เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นี่นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดอาปาเช่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ พี่นี่นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะครับ องค์นี้นะครับ พี่เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ นี่นะครับ มีมุมมีทางติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ หรือโทรศัพท์ 096 นะครับ 9026829 นะครับ ต่อมานะครับเป็นพระปางลีลาเม็ดขนุนนะครับ ปางลีลาเม็ดขนุนแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนี่นะครับ ปางลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ พี่นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับแร่มะขามสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ดีเดี๋ยวดูด้านหลังนี่นี่พี่ สวยๆเลยแร่มะขามมาองค์นี้นะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ แร่มะขามสวยๆงามๆเลยนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ พี่ครับนะครับ ติดต่อ ID Line เข้ามาได้เลยนะครับ พี่ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ ปี2472นะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ เดิมๆเลยนะครับ พี่นี่ครับ เมืองพิจิตรนะครับ เมืองพิจิตรนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ แบบมาก่อนเขียนแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ นี่นะครับ มีเส้นแตกตรงนี้นะครับ พี่นี่มีเส้นแตกตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ คมคมเม็ดพระศกคมคมตาคมคมจมูกคมคมเลยนะครับ พี่ดูนะครับ นี่นะครับ มีบัวนั่งแบบนี้นะครับ2472นะครับ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ สวยงามเลยนะพี่นะนี่เมืองพิจิตรแบบนี้เลยนะครับ มียันแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดท่ามะไฟนะครับ พี่หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นพระที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานได้จัดสร้างไว้นะครับ แล้วก็นำมาฝาก กู่ไว้ที่วัดท่ามะไฟนะครับ พี่วัดท่ามะไฟนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านล่างนะครับ ดูนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์วัดท่ามะไฟนะครับ พี่นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ พี่ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระทางเหนือนะพี่นะองค์นี้นะนี่ เก่าๆแร่มะขามสวยๆเลยนะพี่เนี่ย เป็นพระโบราณนะครับ ของทางเหนือนะครับ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะพี่นะแบบนี้นะนี่ เก่าๆเลยนะ เพราะว่าศิลปะแบบนี้คล้ายๆแบบ คล้ายๆพระเปิมนะพี่นะคล้ายๆพระเปิมนะแต่พิมพ์ไม่ใช่นะพี่นะ แต่พิมพ์ไม่ใช่ แต่ว่าน่าจะทางเหนือแน่นอน ดูนะครับแร่มะขามแบบนี้เลยนะครับ ไม่ทางเหนือก็กำแพงเพชร มีสองที่เลยพี่ที่จะไปนะ แบบนี้นะ ไม่ทางเหนือก็กำแพงเพชรพี่ดูแร่เลยนะครับ นี่ แร่สวยๆเลยนะพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่รู้ที่นะ เล่นพระเนื้อดินนะผม นะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่มีหลายท่านนะ FC นะ ที่เป็นลูกค้าผมนะ ที่เล่นพระเนื้อดินน่าจะทราบกันดีนะครับ ว่าเป็นที่ไหนนะครับ นะครับ แบ่งปันได้เลยนะครับ พี่มาเข้ามาแบ่งปันกันได้เลยนะครับใครไวใครได้เลยนะครับ พี่ นะครับพระเก่าๆไม่ทราบที่แบบนี้เลยนะครับแร่มะขามสวยๆเลยนะครับ พี่นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ พี่ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตานะครับจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับ พระปิดตาจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่พี่ดูคราบไข่ขึ้นนะ คราบ เขาเรียกว่า คราบเนื้อผงคราบน้ำมันเก่าๆขึ้นเป็นไข่อย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ นิ้วมือคมๆชัดๆเลยนะพี่นะนิ้วมือคมๆชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ฝั่งตะกรุดนะพี่นะ เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ด้านหลังยันคมๆเลยนะครับพี่นี่นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญพระเจ้าใหญ่นะครับเหรียญพระเจ้าใหญ่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญจังหวัดยโสธรนะครับพี่เป็นเหรียญจังหวัดยโสธรนะครับ วัดบ้านก้างนะ วัดบ้านกว้างนะครับวัดบ้านกว้างนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ มีเส้นแต่ข้างใบหูแบบนี้เลยนะครับพี่นี่นะครับ มีพญานาคนะครับด้านข้างนะครับนี่ครับเป็นเหรียญ พระเจ้าใหญ่นะครับนี่นะครับ สวยงามเลยนะครับพี่ๆ FC ครับ แบบนี้นะครับพี่ๆ FC นะครับอยู่แถวยโสธรนะครับ อยากจะนิมนต์ เหรียญนี้นะครับเหรียญพระเจ้าใหญ่เหรียญนี้ปี36นะครับ อยู่จังหวัดยโสธรนะครับ พี่ๆ FC นะครับอยู่ท่านไหนที่อยู่จังหวัดยโสธรนะครับอยากนิมนต์หลวงพ่อกลับบ้านนะครับ ติดต่อทางเพจเรามาได้เลยนะครับมรดกพระเครื่องนะครับ ยินดีนะครับยินดีนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ เป็นพระสี่เหลี่ยมมียันแบบนี้เลยนะครับ ไม่ทราบที่นะพี่นะแบบนี้ไม่ทราบที่เก่าๆเลยนะครับนี่นะครับ แต่น่าจะเป็นพระเก่านะครับพระเก่านะครับน่าจะเป็นพวกเกจิคณาจารย์เก่าๆนะครับแบบนี้นะครับ คล้ายๆพระยอดขุนพลนะพี่นะคล้ายๆพระยอดขุนพลนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับแบบนี้นะครับคล้ายๆพระยอดขุนพลนะครับ นี่นะครับ เป็นยันสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับพี่นี่นะครับเป็นยันปั๊มลงไปนะครับ น่าจะเป็น พระยอดขุนพลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็เป็นเนื้อชินนะครับ น่าจะเป็นทางลพบุรีนะครับแบบนี้นะครับเลี่ยมเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ดูนะครับความเก่าของการเลี่ยมนะครับ น่าจะเป็นทางลพบุรีนะครับพี่กุทางลพบุรีนะครับมีลายผ้าอย่างนี้นะครับน่าจะเป็นลพบุรีนะครับ นี่นะครับเก่าๆคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ FC ครับนี่นะครับ คราบไข่ความของอายุความเก่าของเนื้อชินนะพี่นะ นี่ มันอาจจะส่องไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะพี่นะ ติดเลี่ยมนะติดพลาสติกนะครับ แต่ก็ยังพอมองได้นะครับยังพอมองได้นะครับ นี่นะครับ FC ครับสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ FC นะครับนี่นะครับหลังลายผ้านะครับนี่ เป็นไข่ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ครับเป็นพระโบราณนะครับพระโบราณนะครับนี่นะครับ พระโบราณสมัยก่อนนะครับเป็นน่าจะกุทางลพบุรีนะครับพี่แบบนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นรายการสุดท้ายนะครับของ EP ที่67นะครับ เป็นเหรียญ2467นะครับเหรียญ2467นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญพระพุทธเก่าๆเขียนว่าพระพุทธนะครับชินราชนะครับพระพุทธชินราชนะครับ ปี 2467นะครับ นี่นะครับ มีไฟขึ้นด้านข้างนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ FC ครับ ด้านล่างน่าจะเป็นเสือนะครับ ด้านล่างจะเป็นเสือนะครับ ด้านขอบก็เป็นขอบเลื่อยนะ เป็นข้างเลื่อยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็มีแบบนี้นะครับ เขียนว่าวัดลานคาสุพรรณบุรีนะครับ พี่วัดลานคาสุพรรณบุรีนะครับ นี่นะครับ พี่ๆ FC ท่านไหนนะครับ อยู่จังหวัดสุพรรณนะครับ สนใจติดต่ออยากนิมนต์หลวงพ่อกลับจังหวัดนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ พี่ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ นะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปัน FC ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ชอบรายการไหนก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ID Line นะครับ แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ 0967240203 นะครับ ID Line นะครับ ย้ำนะครับ ID Line นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ไม่ได้เล่น Line นะครับ จะโทรศัพท์หาผมนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมใน EP ต่อๆไปนะครับ นะครับ วันนี้นะครับก็ขออภัยนะครับที่พูดผิดพูดถูกอะไรไปยังไงนะครับ ก็ขอกราบประทานอภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ นะครับ วันนี้ก็ขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ